สวัสดีครับ ผมก้องสารัตน์สังคปรีชาครับ ผมเต็มร้อยในทุกเรื่อง โดยเฉพาะการดูแลตัวเอง ปัญจะ ภูตะ เครื่องดื่มน้ำสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้า ชนิด ประโยชน์เต็มขวด สมุนไพรจากธรรมชาติเนี่ยดี แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายครับ ปัญจะ ภูตะ ผมดื่มทุกวัน ผมขอส่งความรักและความห่วงใยให้กับทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมที่จะดูแลตัวเองและคนที่คุณรัก ด้วยปัญจะ ภูตะ ดื่มทุกวันได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน
ปัญจะ ภูตะดื่มทุกวันได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน
ปัญจะ ภูตะเครื่องดื่มน้ำสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์สามสิบเก้าชนิด ปัญจะ ภูตะ ดื่มทุกวันได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน